รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
ต้องบอกว่าวิกฤตมากจริงๆครับ ถึงขนาดที่เรียกว่าเราเห็นด้วยตาแล้วล่ะ ปกติแล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นเป็นฝุ่นขนาดเล็กมากๆนะครับ แต่มันคงจะเยอะจริงๆ วันนี้หมอกฝุ่นเนี่ยปกคลุมกรุงเทพโดยสมบูรณ์แบบไปแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมที่อ้างว่ามีผู้ไปเข้าร่วม มีการจัดซื้อจัดจ้างอาหารก็ดี หนักที่สุดเราพบว่ามีการใช้ชื่อผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว มาเบิกเงิน
คือเราต้องยอมรับกันว่า แม่น้ำในเอเชียสามสายเนี่ยแยงซีแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำของหรือสารวินหรือคงเนี่ยมันเป็นแม่น้ำที่สำคัญของ ของมวลมนุษยชาติในแถบนี้เราพูดกันง่ายๆดีกว่าเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวนะครับ เช่นเคยครับ ตัวจริงสนามข่าวสัปดาห์นี้อยู่กับผมสัตคุณตันทวีวิวัฒน์และคุณชนทิชารอดกันภัยนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าช่วงนี้เราสองคนกลับมาสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง
ค่ะ
เพราะเรากลับมาเผชิญปัญหาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันอีกแล้วครับ
วันนี้เราทั้งสองคนลงสนามมาที่สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศนะคะ ของคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ที่นี่นะคะมีการวัดระดับคุณภาพของ พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกวัน แล้วก็มีการวัดถึง สาม ระดับด้วย ซึ่งผลออกมาก็ระบุนะคะว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานมานานนับเดือนแล้ว แล้วไทยเองนะคะก็ติดอันดับต้นๆของโลกด้วยค่ะ
ปัญหาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นักวิจัยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าส่งผลกระทบกับสุขภาพ มีการเปรียบเทียบให้ฟังด้วยนะครับว่าเหมือนกับเราสูบบุหรี่ครึ่งซองต่อวันเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับยังเปิดเผยว่าเป็นสาเหตุเป็นต้นตอเป็นสารก่อมะเร็งด้วย แล้วก็เป็นต้นตอในการทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับมีมากถึง เจ็ดหมื่น คนต่อปี ลงสนามข่าวตรวจสอบเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ภาพกระดาษที่เต็มไปด้วยคราบเลือดกำเดาที่ไหลของเด็กหญิงในจังหวัดกำแพงเพชร รวมถึงภาพแผงแอร์ที่เต็มไปด้วยฝุ่น ถูกนำไปเผยแพร่ในเพจ Dharma Addict เป็นการสะท้อนสภาพปัญหาผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าขั้นวิกฤต โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ ยังมีเรื่องราวของนกตะขาบดง นกขนาดกลางลำตัวหลากสี อ่อนแรงและตกลงมาที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ใกล้กับสวนลุมพินีกลางเมืองกรุงเทพ นายสัตวแพทย์ประจำศูนย์วิจัยและบริการวิชาการทางสัตวแพทย์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดเผยกับตัวจริงสนามข่าวว่านกตัวนี้มักอาศัยอยู่ตามป่าทั้งในพื้นที่ภาคตะวันตกภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงใต้และภาคใต้ บางครั้งมักจะบินอพยพผ่านกรุงเทพ และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อบินผ่านกรุงเทพแล้วเจอกับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานน่าจะรู้สึกแสบตาแสบคอหายใจไม่ถนัดสุดท้ายร่างกายแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ลดลงจึงตกลงมาจากท้องฟ้าล่าสุดได้รับการรักษาและถูกปล่อยไปตามธรรมชาติแล้ว
แต่สิ่งที่เราพบจากภาพเอ็กซเรย์หรือว่าภาพถ่ายทางรังสีวิทยาเนี่ยก็คือ ปอดอักเสบทั้งสองข้าง นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะค่อนข้าง ชัดเจนแล้วก็ทำให้นกเนี่ยแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้น้อยลง นกก็น่าจะ หน้ามืด นะครับอ่อนแรง นะครับแล้วก็สำลักควัน จึงตกมาในที่สุด ซึ่งปัญหานี้เนี่ย มันคือ เขาเรียกว่าป่วยอันเนื่องมาจากสิ่งแวดล้อมเป็นพิษเพราะฉะนั้นเวลามันสูดควันพิษเข้าไปมากๆ มันจึงแสดงอาการป่วยก่อน นะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยยังไม่แก้ไขปัญหาอะไร อาการต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับมนุษย์ด้วยเช่นกัน
เช่นเดียวกันกับข้อมูลจากหัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
นกป่าอย่างที่เห็น
ที่เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์ปีก
ตั้งประมาณ คือผมก็
อาจารย์บอกว่าปกติแล้วนกมักจะมีภูมิต้านทานกับสภาพอากาศที่หลากหลายโดยเฉพาะนกที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เมืองหลวง
ทั้งศึกษาด้วยและ
นั่นเพราะพวกมันเคยชินกับสภาพอากาศในลักษณะนี้ แต่ทุกวันนี้ปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากและนานติดต่อกันจึงส่งผลกระทบกับนก
ถ้าเป็นช่วงที่ พี เอ็ม ขึ้นเนี่ยนะครับ มันอาจจะส่งผลต่อนกโดยเฉพาะกลุ่มนกที่เป็นกลุ่มนกอพยพ เพราะพวกนี้เขาต้องบินในในในระยะที่สูงด้วย ถ้าเป็นนกขนาดใหญ่ใช่ครับ คือนี่แล้วเขาต้องการพูดง่ายๆว่า ต้องการออกซิเจนสูงด้วย สมมติว่าผ่านในพื้นที่ที่ พี เอ็ม สองจุดห้า สูง ตอนแรกอากาศดีๆมา แล้วมาเจอตุ๊บมีโอกาสที่จะเขาเรียกร่วงร่วงได้
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรและนกตะขาบดงจึงกลายเป็นตัวชี้วัดและสะท้อนคุณภาพอากาศในประเทศได้เป็นอย่างดี เพราะปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ใช่เรื่องใหม่ของโลกแต่ประเทศไทยติดอันดับคุณภาพอากาศที่แย่ที่สุดในโลกติดต่อนานนับเดือน สาเหตุของการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงนี้ของทุกๆปี คณบดีคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อธิบายว่าเกิดจากสองสาเหตุด้วยกัน นั่นคือเกิดจากฝุ่นเผาไหม้ของชีวมวล หรือการเผาไหม้แปลงการเกษตรทางภาคเหนือ และเกิดจากการเผาไหม้ของรถยนต์ในพื้นที่ของกรุงเทพ เมื่อสองสิ่งมารวมกันจึงทำให้ปัญหายิ่งทวีคูณ และส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนทุกคนที่ต้องใช้อากาศเดียวกันในการหายใจ
สิ่งที่เราเคยพบก็คือมันมีสารประเภทที่เราเรียกว่า carcinogenic หรือสารก่อมะเร็ง ไอสารกลุ่มนี้เรามีชื่อเฉพาะของมันก็คือกลุ่มของเบนโซเอไพรีน ตัวนี้ทำให้เกิดมะเร็งครับ ยิ่งมีมากมันก็มีความเสี่ยงเยอะ แล้วเราพบตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วมีสารพวกนี้อยู่ ปัจจุบัน ตัวนี้ในกลุ่มของสาร polycyclic aromatic hydrocarbon ก็ยังพบอยู่ในกรุงเทพมหานคร นั่นหมายความว่ากลุ่มของกิจกรรมที่มันมาจากกิจกรรมของการจราจร จะส่งผลให้เกิดพวกนี้ค่อนข้างเยอะ นั่นหมายความว่าในกรุงเทพมหานครฝุ่นในกรุงเทพมหานครที่มาจากกิจกรรมเหล่านี้ จึงเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ถ้าเราได้รับเป็นเวลานาน เราได้รับเป็นปริมาณมาก ความเสี่ยงและอันตรายก็จะตามมา
เช้าเย็นของทุกวันนักวิจัยคณะสิ่งแวดล้อมจะทำการตรวจวัดคุณภาพอากาศ โดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยจะวัดในชั้นอากาศ สาม ระดับ คือ สามสิบ เมตร เจ็ดสิบห้า เมตร และ หนึ่งร้อยสิบ เมตร ซึ่งในแต่ระดับจะส่งผลแตกต่างกัน
คือช่วงเนี้ยค่ะที่ฝุ่นมันเยอะก็คือเราเนี่ยได้รับอิทธิพลจากลมทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดตั้งแต่จีนมาลาวกัมพูชาแล้วก็ จากเชียงใหม่เข้ามาที่กรุงเทพมหานครค่ะด้วยความที่ว่าลมยังไม่เปลี่ยนทิศแล้วก็มีการ เทศกาลการชิงเผาหรือการเผาไหม้เชื้อมวลทางภาคเหนืออะค่ะ มันพัดเข้ามาที่กรุงเทพมันก็เลยทำให้กรุงเทพเนี่ย เกิดฝุ่นที่มีค่าพีคเป็นแบบเราจะเห็นว่าแบบเป็นแปดสิบเป็นร้อยเกินร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในบางวันหรือว่า สองสามวันติดกันต่อเนื่องเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีผลกระทบต่อสุขภาพ มากยิ่งขึ้นค่ะเราก็เลยจะต้องวัดมันเป็นเทรนต่อเทรนเพื่อดูว่าในปีเนี้ย เราจะแก้ปัญหาฝุ่นยังไงในช่วงฝุ่นที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีการจัดการที่แตกต่างกันไปฤดูหนาวเกิดจากการจราจรเราก็จะต้องมีมาตรการ ในการจัดการ กิจกรรมการจราจรในกรุงเทพส่วนฤดู ร้อนนะคะช่วงนี้ค่ะที่จะเปลี่ยนเป็นฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะได้รับอิทธิพลมาจากการเผาไหม้ชีวมวลที่มีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นกว่าตอนฤดูหนาว เราก็จะต้องมีการจัดการช่วงนี้ว่าจะมีการจัดการควบคุมการเผาไหม้ชีวมวลยังไง
วิกฤตฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ให้ข้อมูลว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดขึ้นมานานกว่า สิบ ปีแล้ว และยิ่งทวีความรุนแรงถึงขั้นยากจะแก้ไขและควบคุม ฝุ่นจิ๋วร้ายไม่เพียงกระทบต่อเยื่อบุตาและระบบทางเดินหายใจของมนุษย์เท่านั้น ยังส่งผลต่อระบบทุกส่วนของร่างกายรวมไปถึงสมอง
พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ มันสามารถตัวมันเล็กจิ๋วมาก เมื่อมันเราหายใจเข้าไปหรือว่ามันเข้ามาปะทะอยู่ที่เยื่อบุตา มันสามารถซึมเข้ากระแสเลือดได้เลย ถ้าเราหายใจเข้าไปในถุงลมในปอด มันก็สามารถซึมแล้วก็ผ่านเข้ากระแสเลือดได้เลย ทีนี้เมื่อมันผ่านเข้ากระแสเลือดหมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าเจ้าฝุ่นพิษพวกนี้เองเนี่ยมันไปได้ทุกอวัยวะในร่างกาย แต่ว่าตัวที่จับตามองแล้วก็พิสูจน์เมื่อสักประมาณไม่เกินสองปีที่ผ่านมา ที่ลงในวารสารของสมาคมโรคหัวใจของสหรัฐนั่นเอง ก็ พิสูจน์และชัดเจนว่าทุก สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ของ สองจุดห้า ที่เพิ่มขึ้น ทำให้มีความเสี่ยงของหัวใจวาย หรือว่ามีความเสี่ยงโรคหัวใจประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็น พี เอ็ม สิบ ทุก สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นจนถึงระดับสักประมาณ ห้าสิบ กว่าๆ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ตรงนั้นเองเนี่ยก็ทำให้ความเสี่ยงของโรคหัวใจและการตายเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ยังมองว่าภาครัฐทราบถึงข้อมูลการก่อให้เกิดมลพิษอย่างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่แล้ว แต่ยังไม่มีการแก้ไขปัญหาและควบคุมอย่างจริงจัง กรุงเทพมหานครเองก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่พบปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานต่อเนื่องนานนับเดือน ประธานคณะทำงานนโยบายกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์
ครับใต้สถานีรถไฟฟ้า
จึงมองว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พี เอ็มสองจุดห้าจะมากขึ้นเป็น
ควรมีมาตรการให้กับประชาชนทุกคนต้องมีสิทธิ์รับรู้ข้อมูลและอันตรายของมลพิษทางอากาศอย่างเท่าเทียม
นี้ครับพรรคประชาธิปัตย์
ต้องแสดงถึงปริมาณฝุ่นให้ประชาชนรับรู้ โดยเฉพาะตามโรงเรียน โรงพยาบาล พื้นที่ก่อสร้าง และพื้นที่เสี่ยง เพื่อการป้องกันสุขภาพ และเพื่อการควบคุมฝุ่น มาตรการต่อมาก็คือการเร่งออกกฎหมายอากาศสะอาด หรือ Clean Air Act จากการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ภาควิชาการและภาคการเมือง โดยยึดหลักมาตรฐานสากล และกำหนดเขตมลพิษต่ำ Bangkok Low Emission Zone หรือว่า บี เลส นำร่อง สิบหก เขตกรุงเทพชั้นใน ที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่นอย่างรุนแรง โดยการควบคุมรถขนส่งและรถสาธารณะที่ปล่อยฝุ่น รวมทั้งการก่อสร้างที่ไร้ความรับผิดชอบอย่างจริงจังในพื้นที่ เพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบในการแก้ไขปัญหามลพิษ
อันดับแรกก็คือพื้นที่ที่ละเอียดอ่อนที่สุด สิบหก เขตในพื้นที่ชั้นใน ที่ผมบอกไปว่ามีโรงเรียนมากกว่า สามร้อย โรงเรียน มีโรงพยาบาลมากกว่า สี่สิบ โรงพยาบาล ต้องเป็นเขตควบคุมมลพิษ ตรงนี้รถควันดำเข้าไม่ได้เลย การก่อสร้างนะครับที่ไม่ควบคุมฝุ่น นะครับ จะได้รับนะครับการปรับ นะการการลงโทษหรือถอนใบอนุญาตเลย สิทธิ ในการสูดอากาศหายใจบริสุทธิ์เนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานความเป็นมนุษย์นะ นะครับ แต่วันนี้ เรายังไม่ได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องโปร่งใสเลย ดูตรงนี้ครับ ใจกลางสี่แยกปทุมวัน ไม่มีป้ายบอกฝุ่นเลย หน้าโรงเรียนหน้าโรงพยาบาล ซึ่งพื้นที่กรุงเทพชั้นในมีมากกว่า สามร้อย โรงเรียน มากกว่า สี่สิบ โรงพยาบาล ไม่มีใครรู้เลย อย่างน้อยที่สุด มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานถูกต้องไหมฮะ ที่ประชาชนจะได้ป้องกันตัวเอง นั่นข้อที่หนึ่ง ซึ่งผมพูดเรื่องนี้มานานแล้ว และเครื่องตรวจวัดฝุ่นในกทมนั้น มีประมาณหลักร้อยจุดเท่านั้นเอง ที่จริงแล้วต้องมีมากกว่า สองพัน จุด ซึ่งปัจจุบันไม่จำเป็นต้องมีเครื่องแบบนี้หรอกครับ เป็นเครื่องขนาดเล็ก ซึ่งประเทศไทยสามารถทำได้แล้วก็เพียงพอ แล้วก็ขึ้นแสดง ซึ่งเรามีจอโฆษณาเยอะแยะไปหมด แต่ทำไม มีตัววิ่งบอกปริมาณฝุ่นสักนิด ทำไมจะทำไม่ได้
ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคพบผู้ป่วยมลพิษทางอากาศมากถึง หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น คน ในระยะเวลาเพียง สอง เดือน จากวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ ห้า มีนาคม กลุ่มผู้ป่วยที่พบมากที่สุด คือโรคทางเดินหายใจ ผิวหนังอักเสบ กลุ่มโรคตาอักเสบ โรคหัวใจหลอดเลือดและสมอง มีหนำซ้ำยังพบอีกว่าผู้ป่วยมะเร็งปอดในทวีปเอเชีย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ที่ไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนและหากภาครัฐและทุกภาคส่วนยังไม่เร่งควบคุม ประเทศไทยอาจจะเห็นผู้เสียชีวิตจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกิน เจ็ดหมื่น คนต่อปีอย่างแน่นอน
จากปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะที่เราทุกคนจะต้องตระหนักแล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหา มีหนึ่งปัญหาค่ะที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะ นั่นก็คือปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่รัฐ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ มี operation ใหญ่กับเจ้าหน้าที่ สี่ ปอด้วยกัน คือ ปปง ปปท ปปช และ ปปป ในการลงพื้นที่จับกุมตรวจค้นรองสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานะคะ หลังพบว่ามีการเบิกจ่ายเงินเอาไปจัดอบรมทิพย์แล้วก็มีการเบิกจ่ายเงินมากถึง ยี่สิบ ล้านบาทต่อปีอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ้าหน้าที่ปปง แล้วก็พบด้วยนะคะว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชีมากถึง ห้าสิบ ล้านบาท ดิฉันได้ลงสนามข่าวเรื่องนี้มาให้ได้ติดตามกันค่ะ
มาปรึกษา เอ๊ะ มันแม่นอยู่ติ เราคือบ่เคยเฮ็ดแบบนี้ คือบ่เคยเฮ็ดข้าวกล่อง คือบ่นี่ ในใจเราเคยเห็นแหล้วเนาะ นำข่าวนำหยัง เออ มันต้องส่อสุจริต
ก็จะเป็นเหรัญญิกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า การเงินที่ ที่โอนให้ก็จะเป็นค่ากฐิน ค่าประปา ค่าตัดเสื้อชมรม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเงินที่ได้มาก็จะเป็นเงินที่ได้มาจากสาธารณสุขอำเภอแต่ละคนที่รับผิดชอบ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมที่อ้างว่ามีผู้ไปเข้าร่วม มีการจัดซื้อจัดจ้างอาหารก็ดี หนักที่สุดเราพบว่ามีการใช้ชื่อผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว มาเบิกเงิน
แล้วก็มีการสั่งการมีใครเกี่ยวข้องบ้างในกระบวนการทำโครงการ นะฮะ แล้วเสร็จแล้วพอทำโครงการแล้ว แล้วไม่มีอยู่จริง มีเงินได้มา ไปไหน นะฮะ โอนไปถึงใครนะครับ อันนี้คือการกระบวนการตรวจสอบของเรา
บ้านพักในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา คือเป้าหมายแรกที่เจ้าหน้าที่ปปง ปปท ปปป และปปช นำกำลังเข้าตรวจค้น หลังสืบทราบว่าเจ้าของบ้านคือรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา มีส่วนพัวพันกับการทุจริตเงินการจัดโครงการอบรมของสาธารณสุขอำเภอ หรือโครงการควบคุมป้องกันโรค ส่งเสริมสุขภาพประชาชนของจังหวัด โดยเฉพาะปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูญเงินไปกว่าปีละ ยี่สิบ ล้านบาท
สวัสดีครับ
จุดต่อมาคือบ้านพักอีกหลังของรองนายแพทย์ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นทั้งบ้านพักและรถยนต์ส่วนตัว รวมถึงตู้เซฟ ส่วนอีกสองจุดคือบ้านพักของอดีตสาธารณสุขอำเภอโนนสูง ตำบลในเมือง ก่อนพบกระเป๋าแบรนด์เนม และเอกสารเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินของสาธารณสุขอำเภอโนนสูง อดีตสาธารณสุขอำเภอเปิดเผยกับตัวจริงสนามข่าว ว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตโครงการ เพราะการอบรมของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแต่ละครั้ง มีการเบิกจ่ายเงินตามจริง ส่วนการโอนเงินเข้าบัญชีของรองสาธารณสุขจังหวัดยอมรับว่าโอนเข้าไปจริง แต่เป็นเงินกฐินผ้าป่าสามัคคีของทางอำเภอ ซึ่งมีเขาเป็นที่ปรึกษา
ก็จะเป็นเหรัญญิกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเงินที่ที่โอนให้ก็จะเป็นค่ากฐินค่าประปาค่าตัดเสื้อชมรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเงินที่ได้มาก็จะเป็นเงินที่ได้มาจากสาธารณสุขอำเภอแต่ละคนที่รับผิดชอบแต่ก็จะเป็นเงินส่วนตัวก็จะรวบรวมให้หัวหน้าสันติค่ะก็ถามว่าตกใจไม่ไม่ตกใจก็คิดว่ามันเป็นกระบวนการที่มันจะต้องถูกตรวจสอบเพราะว่า ไอ้เรื่องนี้มันมีมานานแล้วเนาะ บ้านตรงนี้พี่ได้ทรัพย์สินคือหนึ่งแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนที่ธุรกิจยังไม่บูมอ่ะพี่ทำทาวน์เฮาส์ขายอย่างเงี้ยทาวน์เฮาส์นี่ก็ของพี่คือที่ดินพี่ พี่พี่ก็จะทำขายข้างหลังก็จะทำขายเพราะฉะนั้นเงินส่วนนี้ก็ได้มาจากตรงนี้อะค่ะ
อืมพี่ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ทั้งสิ้นใช่ไหม
อ๋อไม่มีค่ะแต่พอพอพี่เป็นสาธารณสุขอำเภอเสร็จในเรื่องของรับเหมาก่อสร้างพี่ก็เลิกทำค่ะเพราะว่าในตำแหน่งเราทำไม่ได้อยู่เนาะแต่ทรัพย์สินตรงเนี้ยพี่ทำมาก่อนตั้งแต่ก่อนที่พี่จะเป็นสาธารณสุขอำเภอ
ทั้ง สี่ จุดเจ้าหน้าที่ตรวจยึดทรัพย์สินราวกว่า สอง ล้านบาทและยังพบเงินหมุนเวียนในระบบมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเจ้าหน้าที่ประเมินแล้วว่าทรัพย์สินเหล่านี้รวมถึงเงินหมุนเวียนเกินฐานานุรูปความเป็นราชการของทั้งคู่ จุดเริ่มต้นของปฏิบัติการเข้าตรวจค้นเริ่มขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่สำนักงานปปท.พบพิรุธการเบิกจ่ายเงินโครงการควบคุมป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพประชาชนของอำเภอด่านขุนทด จากนั้นก็ขยายผลสืบสวนสอบสวนจนพบว่ามีแผนประทุษกรรมในการเบิกจ่ายเงินเท็จเพื่อนำไปใช้ในโครงการจัดอบรมหรือการจัดอบรมทิพย์ใน ยี่สิบเก้า อำเภอในจังหวัดและน่าเชื่อว่าทำมาเกือบ สิบ ปีแล้ว ย้อนไปปลายเดือนกันยายนปีก่อนเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องกับโครงการและเก็บเอกสารหลักฐานก่อนพบการปลอมลายเซ็นของชาวบ้านเพื่อเข้าร่วมโครงการและรับทำอาหารกล่องทั้งที่เจ้าตัวไม่ทราบเรื่องมาก่อน
มาปรึกษาเอ๊ะ มันแม่นอยู่ติเฮาคือบ่เคยเฮ็ดแบบนี้ คือบ่เคยเฮ็ดข้าวกล่องคือบ่นี่ ในใจเฮาเคยเห็นแหละเนาะนำข่าวนำหยังเออมันต้องซอ ทุจริตจ้ะก็เลยไปลงจ้ะก็เลยบันทึก ไปลงบันทึกประจำวันไว้ เพื่ออะไร เพื่อความบริสุทธิ์ใจว่าเฮาบ่เคยมาอีหลี บ่เคยเข้าร่วมโครงการนี้แล้วก็บ่เคยสุงสิงกับอสมนะคะ
คือปกติเราทำแต่อันเนี้ยเราไม่ได้ทำ
ครั้งเนี้ย เพราะว่ามันหลายปีแล้วพี่ก็จำไม่ได้เพราะว่าพี่คิดเซ็นแต่แบบนี้พี่คิดเขียนแต่แบบนี้
อืม
สำเนาถูกต้องแบบนี้
อืม และเมื่อเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สอบพยานเก็บหลักฐานเสร็จสิ้นจึงนำมาสู่การตรวจสอบเส้นทางการเงินและพบว่าในปี หกสอง มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอและจังหวัดจำนวน ยี่สิบเก้า แห่งใน สามสิบสอง แห่งเข้าข่ายทุจริตการจัดโครงการคือไม่มีการจัดอบรมจริงแต่พบว่าเบิกเงินไปกว่า สี่ ล้านบาทต่อปีรวมมูลค่าความเสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาทต่อปี
ในเรื่องนี้ที่เราได้รับเรื่องร้องเรียนมาเนี่ยเป็นการตรวจสอบ งบประมาณในปี หกสอง ซึ่งมีอยู่ เจ็ด โครงการในอำเภอเดียวคืออำเภอด่านขุนทด ซึ่งจากตรงนี้นี่เองเราไปขยายผลที่เราไปตรวจสอบ ทั้ง สามสิบสอง อำเภอในจังหวัด จนพบว่า ยี่สิบเก้า อำเภอจาก สามสิบสอง อำเภอ มีลักษณะการกระทำในลักษณะเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมที่อ้างว่ามีผู้ไปเข้าร่วม มีการจัดซื้อจัดจ้างอาหารก็ดี เราได้ลงไปตรวจสอบ หรือแม้กระทั่งการใช้สถานที่ราชการที่คุณอ้างในเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณว่าไปจัดสถานที่ตรงนั้นจริง เราก็ไปดำเนินการตรวจสอบ ในบางอำเภอ หนักที่สุดเราพบว่ามีการใช้ชื่อผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วมาเบิกเงิน นอกจากนั้นแล้วอย่างที่ผมเรียนคือ อ้างว่าไปใช้สถานที่ ราชการในบางแห่งจัด เราก็ลงไปตรวจสอบ ก็ผลปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันกลับมา ไม่เคยมีการมาใช้สถานที่นี่จริง เปิดสมุดให้เราดู ทำทุกอย่างให้เรา ได้เห็นว่าไม่ได้มีการมาสัมมนาในวันและเวลาตลอดจนสถานที่ที่เขาได้แจ้งในการเบิก งบประมาณอย่างนี้จริง
รักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการปปงเปิดเผยว่าหลังจากได้รับเรื่องจากปปท ปปงจึงมีมติให้ยึดอายัดทรัพย์สิน สามสิบ รายการ รวมกว่า สอง ล้านบาท นอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ไม่ต่ำกว่า หก คน
เราจะดูผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์ด้วยหรือคนที่ทำธุรกรรมทางการเงินที่เชื่อมโยงกันนะครับ ซึ่งในชั้นนี้เราก็พบว่าในมีอยู่วงเงินหมุนเวียนนะฮะเฉพาะกรณีนี้นะครับประมาณห้าสิบล้านนะฮะ คำว่าห้าสิบล้านนี่คือเงินหมุนเวียนซึ่งเขาอาจจะได้มาแล้วก็โอนต่ออะไรต่างๆนะครับแล้วเมื่อกี้ที่ทาง สอบถามนะฮะว่าเราตรวจเนี่ยเราจะต้องดูเป็นชั้นๆไปนะครับก็คือว่าแกะรอยอะครับนะฮะอย่างในชั้นต้นเนี่ยเราพบว่าคนเกี่ยวข้องเนี่ยอยู่สี่คนนะฮะแล้วก็มีความเชื่อมโยงไปอีกสองท่านนะครับอันนี้เราก็ต้องแกะรอยต่อไปนะครับว่าอ่ามันมีไปต่อหรือไม่อย่างไรนะครับคือคืออย่างนี้นะครับว่า เวลาเราจะตรวจสอบเนี่ยเราจะดูว่า อ่าหนึ่งคือ จุดเริ่มต้นของโครงการดีกว่านะฮะแล้วก็มีการสั่งการมีใครเกี่ยวข้องบ้างในกระบวนการทำโครงการ นะฮะ แล้วเสร็จแล้วพอทำโครงการแล้ว แล้วไม่มีอยู่จริง มีเงินได้มา ไปไหน นะฮะ โอนไปถึงใครนะครับอันนี้คือการกระบวนการตรวจสอบของเรานะฮะเราคือเหมือนไล่สายเป็นวงๆไปนะครับครับ
ข้อมูลการสืบสวนเชิงลึกยังพบว่า รองสาธารณสุขจังหวัดที่อยู่ในตำแหน่งมานานกว่า สิบ ปีคนนี้ ยังมีหน้าที่เสมือนเป็นแม่บ้าน คอยเป็นธุระจัดหาเรื่องการตั้งโครงการเบิกเงิน เก็บเงินให้กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงเหนือขึ้นไป ไม่ว่าใครจะมาดำรงตำแหน่งนี้ รองสสจ.ก็จะเข้าไปเสนอเงินในส่วนนี้ให้ เมื่อตั้งเรื่องเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีผู้ใต้บังคับบัญชา นั่นคืออดีตสาธารณสุขอำเภอ และเจ้าหน้าที่ทำเอกสารการเบิกจ่ายเงินอบรมทิพย์ แล้วนำเงินที่ได้ส่งให้รองสสจ.รายนี้กลับขึ้นไป นั่นเท่ากับว่ารองสสจ.จะได้ทั้งเงินที่ลูกน้องส่งขึ้นมาให้ และเงินส่วนแบ่งที่จะต้องให้ผู้บังคับบัญชา แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ถูกกล่าวหามีสิทธิ์โต้แย้ง สามสิบ วัน หากพิสูจน์แล้วฟังไม่ขึ้น ปปง.จะดำเนินการระบุสำนวนให้พนักงานอัยการยึดทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน และจะดำเนินคดีอาญาฐานฟอกเงินกับผู้ต้องหาทั้งหมด ธนากรชุมทองถ่ายภาพ ชนทิชารอดกันภัย ตัวจริงสนามข่าว รายงาน
พักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้าลงสนามข่าวกันต่อนะครับพาไปดูเรื่องของกลุ่มนักลงทุนชาวจีนผลักดันทำให้เกิดการสร้างเขื่อนในลุ่มน้ำสารวินนะครับแต่สุดท้ายแล้วมีส่วนหนึ่งมีชาวบ้านส่วนหนึ่งเองเขาไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับลงสนามข่าวช่วงหน้าพร้อมกันครับ
ถ้ามันมีเขื่อนเกิดขึ้นในสารวินเนี่ยแม่น้ำสารวินก็จะไม่มีฤดูกาลเหมือนกับแม่น้ำโขงอีกแล้ว
เราไม่รู้จะพึ่งใครละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือบรรพบุรุษมาก่อนที่จะบอกเรื่องราวเหล่านี้ให้ยับยั้งถ้าพูดถึงภาษาเราก็คือสาปแช่งนะ